สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน วันนี้โอ๊ตพามาชุ่มฉ่ำของหวานนะครับ สาคูนะครับ น้ำหวานซันนี่ใส่ลงไปเลย นี่เลย ปกติเราใช้น้ำใบเตย วันนี้เรามาใช้น้ำหวานนะครับ เดี๋ยวส่วนผสมเดี๋ยวปักไว้ให้นะ ใส่น้ำร้อน ใส่สาคูลงไปในน้ำนะครับ ในน้ำนะครับ ถ้าน้ำร้อนแล้วนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็กวนนะครับ แล้วก็ใส่ตามด้วยน้ำตาลทราย ถ้าชอบหวานน้อยใส่น้อยนะเพื่อนๆ เพราะมันจะออกรสหวาน พวกขนมหวานพวกนี้ เพราะเราใส่น้ำตาลเยอะ แล้วก็น้ำนี่เลยตามอัตราส่วนเนาะ นี่ใส่ลงไปเลย กลิ่นบลูเบอร์รี่นะครับ หอมๆหวานๆนะครับทุกคน ใส่ลงไปแล้วก็กวน สักแป๊บหนึ่งก็ได้แล้ว พอเรากวนมาเสร็จเราก็ดูเม็ดเขาได้ไหมอะไรได้ไหม เสร็จเราก็ตักขึ้นพักไว้แป๊บเดียว เราก็ไปทำน้ำกะทิต่อเลยนะครับทุกคน น้ำกะทิก็ใส่นิดหน่อยพอ เอาพอถ้วยหนึ่งเนาะทุกคน พอเสร็จแล้วใส่น้ำกะทิไว้นะคะ พอน้ำกะทิเขาเดือดเราก็จะตักขึ้นนะครับ เพื่อมาราดในของหวานของเรานะครับทุกคน เนี่ยแค่นี้เราก็จะได้สาคูน้ำกะทิแล้ว ง่ายมากเลยทุกคน วัตถุดิบโอ๊ตมีอยู่แล้วไงโอ๊ตก็เลยมาทำให้ดูเนาะ ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมและติดตามและเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับทุกคน วันนี้พูดผิดบ่อยมาก โอเคนะครับ เรียวๆกันไปไม่ต้องตัดต่อครับ สวัสดีครับ